วันนี้ครับผมได้สร้างประตูไปที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้สำเร็จแล้วทุกคนโปรดเรียกผมว่าอีลอนเอกแล้วต่อไปนี้ ดูนะ
เฮ้ย เฮ้ย
แม่ถ่ายไป
แล้วถ่ายไปไหนอ่ะ ปล่อยแล้วเข้าไปเลยเหรอ
ใช่ไป สวัสดีครับผมพวกเราอยู่มินิ่งฮะผมเท่อยู่มินิ่งฮะ
ไม่ใช่ ผมอั้นครับ
สวัสดีครับพวกเราอีปิกทางครับวันนี้ครับพบกับรายการธุรกิจร้อยล้านรู้จักอีลอนมาร์กป่ะเขาสร้างรถไฟที่แบบวิ่งในทั่วโลก
อีลอนมัส เป็นรถเหล็กที่แบบทนได้รถไฟฟ้า
เขาจะทำอันนั้นด้วยนะเขาจะมีอะไรนะมีจรวดขึ้นไปดาวอังคาร
แล้วเป็นไง
ตกไง อย่าไปล้อเขาจะบอกว่าผมเนี่ยยิ่งกว่าอีลอนมาร์คฮะวันนี้ครับผมได้สร้างประตูไปที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้สำเร็จแล้วทุกคนนี่มาดูโปรดเรียกผมว่าอีลอนเอกครับผมนะ
ไม่แต่มันคือกระดาษธรรมดาเนี่ย
มันมีพลังงานเนี่ยเพื่อนๆเห็นพลังงานป่ะเนี่ยเห็นป่ะมันวิ่งอยู่เห็นป่ะเนี่ยนะ
ใช่ลมพัด ลมพัด
ผมเห็นรายการเนี้ยของ Monitor Japan ครับเขาทำประตูไปที่ไหนก็ได้ผมเลยมีความคิดจะมาทำเพราะมาหาตังค์กับประตูครับผมกับธุรกิจร้อยล้าน
อันนั้นคือเขาแกล้งอย่างเดียวแต่เอาเราเอามา
เรามาหาตังค์เดี๋ยวเราขายงานเขาก่อนไว้ว่าไปที่ไหนก็ได้แล้วค่อยเก็บตังค์เขาครั้งละ500 บาทแต่ไปที่ไหนก็ได้ทุกอย่างต้องเป็นเงิน
เดี๋ยวผมตามคนแรกให้เลยดีกว่า
ไปเรียกไอ้ท็อปมาลองดูเลย เอ้ยไงไอ้ท็อปมึงเรียกมันมันโผล่มาทางนี้ครับมานี่
เฮ้ยทะลุมิติปะเนี่ย
มานี่ครับ รู้ไหมมานี่มานี่ครับ
ไอ
เคยรู้จักอีลอนมาร์กไหมเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งใช่ป่ะ
ใช่ครับ
มึงโปรดเรียกผมว่าอีลอนเอกแล้วต่อไปนี้สิ่งประดิษฐ์อันนี้คือประตูไปที่ไหนก็ได้รู้จักโดเรมอนไหม
รู้จักครับ
มันเป็นยังไงประตูเนี้ย
เปิดปุ๊บว้าไปที่อื่นเลยพี่
เราแค่คิดมันไปที่อื่นเลย
ใช่ครับ
พี่ทำสำเร็จแล้วครับ
ทำได้เหรอพี่
ทำได้
นั่นมันในการ์ตูนพี่
โอ้ย
เฮ้ย อยากเห็นป่ะ
อยากเห็นป่ะ
โชว์นี้
เดี๋ยวพี่ให้ทอมตั้งดูเลยแล้วถ้าอยากไปอ่ะ500 บาท
เฮ้ย ไปด้วยดิพี่
เอาแน่นอนก่อนอื่นนั่งดูเลยพี่นั่งดูเลยครับนั่งดูเลยไอแมนโชว์ดิแมนจะไปที่ไหน
ไปนอร์เวย์ไปนอร์เวย์แน่นอน
เฮ้ยไปทำไม
เอ้ยอะไรนะ
ไปทำไมไม่ไป
เอาไปเหรอ
ไปเซเว่นเหรอดู
จากนี้ไปเซเว่นก็
ได้ก็ประตูไปที่ไหนก็ได้ไง
เดี๋ยวผมไปเซเว่นอยากกินอะไรปะ
เอาชาเขียว
ชาเขียวฮะ
ใช่
ดูดีๆดูนะ
เฮ้ย
ไอ้ทับ
ไอแมน
เขาไปแล้ว
ถามจริง
จริงไปดูดิ
ลองไปดูลองไปดู
เขาไปดิไปแล้วไอ้ทับไอ้ทับ
ไอแมน
ไปนะ
ชาเขียว
ไม่มีผมจะน้ำเปล่าอะ
เอ้า เอ้ยไม่ไปผมวะ
เป็นไงครับ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
จริง
อ้าวไม่ครับผมโผล่ตรงนู้นได้ไง เอาน้ำเปล่ามาให้
เฮ้ย thank you ไปด้วยดิ อยากเล่นอ่ะ พี่
500 บาทครับ
500เหรอ
ค่าสมองพี่คิดไงอยากไปว่าเอาเงินมาหา1,000
เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งร้อย
หนึ่ง โอเคอยากไปไหนอยากไปไหนบอกคนดูอยากไปไหน
อยากไปญี่ปุ่นครับ
เพื่อนอย่าช้า
เฮ้ย
เปิดประตูไป
เปิดเข้าไปนะ
เปิดเข้าไปเลยไปญี่ปุ่นพูดว่าไปญี่ปุ่น
อาริกาโตอาริกาโต
เฮ้ยไหนอีกรอบนึงนี่เครื่องพังเหรอวะเนี่ยเครื่องพังเหรอเนี่ยเอาไปญี่ปุ่นไปใหม่เปิดประตู
こんにちはเฮ้ยเขินแล้วพอแล้ว
ไอ้แม่ พี่เอกไม่เห็นจะได้ไปเลย
ไม่พี่จิตยังไม่นิ่งพอ
ทำไมมึงไม่ได้ไปอ่ะ
จิตเขายังไม่นิ่งพี่
ต้องจิตนิ่งใช่ไหมครับมึงฝึกจิตก่อนแล้วเดี๋ยวคิดว่าไปญี่ปุ่นเดี๋ยวไปนั่งสมาธิก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวให้เข้าฟรีเพราะมึงจ่ายตังค์ละ500
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เอา 500ผมคืนมาก่อน
ไม่ได้จ่ายไปแล้ว
ไม่ อันเนี้ย ไม่ซื้อบัตรผ่านทาง
ค่าครูไปเลยกำแพงงงอ่ะเชื่อไหมว่าพี่สามารถสร้างประตูไปที่ไหนก็ได้แล้ว
ไม่เชื่อค่ะ
กำแพงนั่งครับ
หนูจะไปฉี่พี่เอก
ขอให้พี่โชว์ก่อนรู้จักอีลอนมาร์กไหม
ได้ได้
พี่อ่ะคืออีลอนเอกตัวแทนของเขาตอนนี้
โหดจัด
พี่สามารถสร้างประตูมิติไปที่ไหนก็ได้
ฮ่าหนูไม่เชื่อ
รอดูนั่งไอแมนไปไหนบอกกำแพงดิ
ไม่บอกดีกว่ารอลุ้นดีกว่า ไปนะบ๊ายบาย
บาย
เฮ้ย ดูดิไอ้ม่วงงง งงอะงงอะดิ
ไม่หนูขำ
งงอะดิงงอะดิ
มาจากไหนเราอะแล้วอะไร
ไม่มาโผล่หน้าประตูได้ไงไม่รู้อ่ะ
เอาเหรอไอ้ม่วงมายังไงม่วงอยู่ดีงงมาเองเลยมั้ย
อยากลองเลยอ่ะพี่เอก
ลองดูเดี๋ยวค่าลอง500 บาทกำแพง
ไม่คุ้มจริงปะเนี่ย
จริงลองดู
ไปเซเว่นไม่เหนื่อย บอกเลยไปเซเว่นไม่เหนื่อย
อยากลองก็
ได้
จ่ายตังค์ก่อนนะ
แม่จะเอาอะไรออกมาเลย
500 ให้ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยมาจ่าย
ม่วงจ่ายให้ก่อน
แต่ม่วงชอบไปนี่นะญี่ปุ่น
ก็น่าแหละไม่เป็นไร
ไปทำอะไร
ดูสาวญี่ปุ่น
เอ้
น่าแหละจ่ายเลยจ่าย
ย
มีอยู่แค่นี้
เอาแค่นี้ก็เอาไปกำแพงเราไปเปิดเล่นดูลองดูดิลองมาดู
เปิดเลยเหรอพี่เอก
แล้วมันจะไปที่ไหนกันเลย
ก็อยู่นี่นี่
เอา
แต่เขาจ่ายเท่าไหร่
60
ว่าอยู่เนี่ยแหละไม่ไปก็ดี
ไว้ไม่ครบกำแพงตั้ง500
ไปเก็บตังค์ก่อนแล้วค่อยมา
มาแล้วครับพี่หนุ่ม
อะไรวะ
รู้จักอีลอนมาร์กไหมคนที่สร้างดาวจรวดไปดาวอังคารใช่ไหมผมน่ะยิ่งกว่านั้นผมสามารถสร้างประตูไปที่ไหนก็ได้สำเร็จแล้วจากเรื่องโดเรมอนอยากรู้ไหมว่าทำยังไงนั่งลองดูไอ้แมนโชว์ดิว่าประตูไปไหนก็ได้ของเราไปได้ที่ไหนบ้าง
ครับ พี่ร้อนปะ
ร้อน
เดี๋ยวผมไปหาพัดลมมาให้ครับปะ
เอา อะไรวะ
ดูไปแล้ว
ไว้ใจไม่ค่อยได้พวกนี้
ดูที่ประตูเขาไปแล้วเนี่ย
เฮ้ย ไอ้แมนหายไป
ผมบอกแล้วพี่หนุ่ม
Amazing มันแอบอยู่ข้างๆหรือเปล่า
ไปดู
พี่หนุ่มพี่หนุ่ม เฮ้ยตัวนี้พอปะ
พี่หนุ่ม
ฝันอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ประตูเนี้ย
พี่เป็นคนหัวเราะ
เอ้ยคุณหัวเราะผลงานผมเหรอ
ไม่พี่ชอบชื่นชอบมาก
เนี่ยมันสามารถแก้ปัญหาให้พี่ได้เวลาพี่ทะเลาะกับแฟนใช่ไหมต้องรีบไปง้อเปิดประตูผมปุ๊บเฮ้ยเรารักกันเถอะจบ
วันวาเลนไทน์นี้ยืมเลย
พี่ไม่ต้องแบบว่าแบบโทรหาแฟนทะเลาะกันพี่เปิดประตูไปเคลียร์กับแฟนได้เลย
ชอบ
อยากไปไหม
อยาก
500 บาทลองเล่นดูป่ะถ้าไป500
เนี่ยแอบไปดูพี่เตยทำอะไร
อย่าไปดูดิพี่เตยมันอยู่แต่พี่ต้องแบบจิตนิ่งๆไอแมนมันต้องตั้งจิตแล้วเปิดประตูเหมือนโดเรมอนอ่ะไปหาเตยไปหาเตยปุ๊บแล้วเข้าไปเลย
ได้
500 500ค่าไป
โอนได้ไหม
ได้
เดี๋ยวโอนที่หลัง
082
082โอนมาเร็ว
ไม่ได้โทรศัพท์มา
จดไว้นะพี่ต้อง
จดนะ500นะ
โอเค พี่เบี้ยวอยู่แล้ว
ตั้งจิตตั้งจิตจะไปหาเตยไปหาเตยยกมือไหว้ก่อนยกมือไหว้ยกมือไหว้ก่อนพร้อมแล้วตั้งใจ
ลองได้ไหม
เปิดดันออกไปดันออกไปหลับตาหลับตานิดนึงหลับตาหลับตา แล้วไปเลย
อ้าว จิตที่ไม่นิ่งอ่ะต้องหาเตยหาเตยถอยที่ถอยไปถอยไป
ถอยอีกทีถอยอีกทีไปพี่หนุ่ม เฮ้ยเอ้า พี่หนุ่ม
ทำไมวะ
จิตพี่ไม่นิ่งหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
ไม่พี่ล็อกแรกก่อนตอนที่ข้ามประตูมา
หาจอยหาจอยอะไรอย่างงี้ป่ะ
รู้ได้ไงวะอุตส่าห์ไม่บอกใคร
บ้า
อย่าบอกว่าคิดถึงคนอื่นนอกจากพี่เตย
ไม่
พี่เตยดูไว้นะครับว่าพี่หนุ่มคิดถึงคนอื่น
เตยรู้อย่าเรื่องจริงมาพูด
คิดถึงแม่คิดถึงแม่คิดถึงแม่
จิตไม่นิ่ง
ไปนั่งสมาธิก่อนไปนั่งกับพี่ท็อป
500โอนเลยนะ พี่ออมเคยดูการ์ตูนเรื่องโดเรมอนไหมพี่
อ่าฮะ
ของพิเศษเขาพี่รู้จักประตูไปที่ไหนก็ได้ไหม
รู้จักครับ
ผมสามารถทำสำเร็จแล้ว
เฮ้ย
ประตูนี้สามารถไปหาผู้ชายบนโลกของพี่ออมได้ทุกคนจริง
ใช่เหรอ
ผมเหนื่อยเลยนะอย่างนั้นนะ
ทำไมอ่ะ
เยอะ เยอะ
ไม่มี
ค่าเล่นอ่ะ500 บาทแต่ผมจะทำให้ดูว่ามันทำได้จริงเดี๋ยวไอ้แมนจะไปที่ที่หนึ่งพี่ออมเชิญนั่งก่อนครับไอ้แมนไปนอร์เวย์ป่ะมึงอ่ะ
ไม่ไปไม่ไป ผมอยู่นนท์แล้วตอนนี้ พี่อยากได้ของอะไรไว้ใช้บ้างเดี๋ยวผมไปหามาให้
อยากกินน้ำแข็งแก้วนึงอ่ะ
ได้
เฮ้ย พี่ออมดูนะไอ้แมนไปแล้ว
อ้าว แล้วหายไปไหนอ่ะ
ดูไหมเขาไปอีกมิติแล้วไงพี่ออมไปแล้วพี่ไปดูเลยพี่ออมไปเปิดดูเลยเนี่ยเขาไปแล้วเนี่ยดูดิ
มันไม่
เห็นไหม
มันไปไหนอ่ะ
ไปแล้วพี่ออมอึ้งอย่าอึ้งอย่าอึ้งผมบอกแล้วอย่าอึ้งงงงง พี่ออมงง
ไม่มีน้ำแข็งอ่ะแต่มี บอลลองกับแว่นเอา
นี่
หายไปได้ยังไงอ่ะ
เห็นพี่ชอบใส่แว่นไงตอนนั่งรถมอเตอร์คอร์สอ่ะหินจะได้ไม่เข้าตา
เอ้ย
โอ้ยไม่ได้นั่งแล้วนี่
ทำไม
เลิกกันแล้วเลิกกันแล้ว
เอ้าไอเวนพี่ออม500 บาทอยากลองเล่นดูเปล่าอยากลองว่าพี่ออม500 บาท
ได้เดี๋ยวพี่โอนให้อ่ะ อะไรวะ
จิตต้องนิ่งนะค่อยๆ
แม่งโคตรดีเลยว่ะ
มันไปได้ยังไงเปิดแล้วเข้าไปเลยเหรอ
ใช่แต่ต้องมีสมาธิจิตนิดนึงแบบจะไปหาใครคนนั้นอ่ะแล้วเปิดแล้วมันจะหายไปเลยพี่ไป
นึกถึงแสงใช่ป่ะ
ไม่ใช่
อ๋อนึกว่านึกถึงแสง
อะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมพี่ออมไปไม่ได้วะไอ้แมน
จิตต้องนิ่งจริงๆลองใหม่ลองใหม่
ไปลองดูพี่ออม ไป
เอ้าไม่ไปอ่ะ
เอางี้พี่ออมเดี๋ยวพี่ออมโอนแล้วพี่ออมค่อยมาเข้าใหม่ไปฝึกสมาธิก่อนพี่ออมผมส่งเลขบัญชีให้
ว่าไปเหงื่อแตก เออทำไมวาร์ปแล้วเหงื่อแตก
ร้อนร้อนมาลองคนต่อคิวเยอะ
ทุกคนได้เงินแบบง่ายๆครับตอนนี้ มารู้จักโดเรมอนไหม
รู้จักมันดูชิซุกะแก้ผ้าอย่างเดียวเลย
ใช่ผมดูตอน
ไอ้โรคจิตรู้จักประตูไปที่ไหนก็ได้ไหม
รู้ของโดเรมอนที่เปิดมาแล้วไปไหนก็ได้
คือยังไงหลักการมัน
หลักการคือ
แป๊บ
โอเค ไป
โอเค
อันนี้ต้องไปขี้เอาประตูไปขี้ไปขี้ขี้
โอเคพูดต่อ
เอาประตูไปขี้อ๋อคือโดเรมอนน่ะมันจะเปิดมาเพื่อเราก็เปิดได้แล้วทีเนี้ยโนบิตะอยากไปไหนก็คิดแล้วก็ปุ๊บแล้วไปถึงเลย
ไปให้ทุกที่
ใช่สมมติไปเรียนสายเงี้ยมันเปิดประตูถึงเรียนเลย
ทำไมถึงมาโรงเรียนสายเคยได้ยินว่า
ทำไมถึงมาเรียนสายเฮ้อ
ผมสามารถสร้างประตูนี้สำเร็จแล้วประตูที่ไปที่ไหนก็ได้แบบในการ์ตูนเดี๋ยวคุณไม่เชื่อเดี๋ยวผมไปให้ดูแนนให้เขานั่งดิ
อยากให้พี่เอกไปที่ไหนดีกว่า
ไปซื้อแซลมอนที่นอร์เวย์ให้หน่อย
ไม่มีไม่เอาอย่าไปที่นั่นใจร้ายที่นั่นใจร้าย ไปที่อื่น
ไปนอร์เวย์ครับ
นอร์เวย์หนาวหนาวไป
ไปนอร์เวย์นะ
โอเค
ดูดีๆ
หายไปแล้วไปดู
เฮ้ย
ตอนแรกมึงจะคิดว่าเขาแอบตรงนี้ใช่ไหมล่ะ
ตอนแรกนึกว่าแอบตรงนี้
ไม่มีไปแล้ว
เฮ้ยไม่ไปได้ไงวะ
เฮ้ยหมา
เฮ้ย
เฮ้ย
หนาวอ่ะ
เมื่อกี้หนาวเหรอเฮ้ย พี่ลองไปอินเดียให้สักหน่อยเผื่อมันร้อนได้หายหนาวลองไปดูอีกทีได้ไหม
ฮะ
เราไปนั่งก่อนไปนั่งก่อน
เอาต้องไปนั่งก่อนเหรอไปอินเดียให้หน่อยเพราะมันหนาวเดี๋ยวมันห่วงไงพี่เดี๋ยวร่างกายปรับไม่ทัน
อยากไปใช่ไหม500 บาทอย่าลืมเล่นนะ
ได้เลย
อันนี้ 1,000ละ
1,000โอ้เยอะละ
โอเค
ไปอินเดียนะจับตาไปดี
โอเค
ไปอินเดีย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 
ชนรถไฟปะเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
ไปแล้ว
ทำได้ไงวะ เฮ้ย
ของจริงไม่มีซ่อนด้วย
ของจริงเขาทำได้ไงเขาเก่งเลยเฮ้ย ทำไมอินเดียมา
ร้อน โอ้โห
อ๋อที่แค่ใส่เสื้อคืออินเดียร้อน
อินเดียร้อนมาก
ทำไมอินเดียมา
ร้อนต้องไปเล่นน้ำที่ไหน
เล่นน้ำเล่นน้ำเล่นน้ำไปดูไบไปดูไบอ่ะดูเล่นทะเลดูไบโคตรสวยเลยดูไบ
ทะเลดูไบ มานั่งมานั่งก่อน
โอเคพี่เอกไปดูไบหน่อยเฮ้ยผมไม่เชื่อหรอกพี่ทำได้ไง
ทะเลดูไบ ฮาวายใส่ชุดฮาวายอะไรเงี้ย
อะไรจะไวขนาดนั้น
ค่าเล่นคุณ 1,500 นะ
โอเคพันห้า
ดูไปนะ
ดูไบ
ดูไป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 
ไปดูไบพี่ทะเลสวย ทะเลสวย เฮ้ยไปอีกแล้ว
เมื่อกี้มือไปไม่ทันตัว เมื่อกี้มือยัง
ดูไปแล้ว
เฮ้ยหายไปแล้วเนี่ย
เขากลับมาเขาดูไว้
อันนี้คือมึงรู้อ่ะ รู้เทคนิคก็คืออ๋อก็คือแกล้งเขา
รู้ตั้งแต่แรกนะเฮ้ยทำไม
อันนี้ใส่ซื้อเสื้อแถวริมหาดปะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
จะซื้อเลยเหรอ
เล่นบอร์ดเพิ่งเสร็จเหนื่อยมาก
จริงเหรอ
surfboard มา
ไปอำเภออะไรของดูไบอ่ะ
ฮะ
ไปอำเภออะไรเหรอ
มันดุงมันดุง
ดูไบว่า
เหนื่อยมาก
อ๋อที่ไหนคือเล่นเซิร์ฟ
เล่น
พอยัง
ฮะ
พอยัง
พอยังมึงก็พอยังไปไหมไม่ไปเอาไหมเอาไหมไม่ไป
มันรู้อยู่แล้ว
ไปมึงรู้เหรอไอ้เวร
ไปถ้าไปผมก็วิ่งอยู่เนี่ย
แล้วประเด็นคือเมื่อกี้ไปมือยังอยู่มือกู
แต่ตั้งแต่แรกเขาวิ่ง
เงียบเงียบไปนะ
เงียบไว้
ให้ส่วนแบ่งมาด้วย
โอเค
เฮ้ยพี่ต้นเชิญพี่เป็นการโชว์นวัตกรรมอันดับหนึ่งของโลกพี่ผมสามารถสร้างประตูไปที่ไหนก็ได้ของโดเรมอนเสร็จแล้ว
จะไปฟิตเนสก็ได้
ใช่ อยากรู้ไหมการทำงานเป็นไงแต่ถ้าดูเสร็จอะผมอยากให้ลองเล่นลองไปดู500 บาทคิดถูกๆพี่อยากไปไหนไปได้หมดเลยเดี๋ยวผมไปให้ดูก่อนนะพี่นั่งดูก่อนผมไปให้ดู
เอาไปญี่ปุ่นปะล่ะ
ไปญี่ปุ่นไหมเดี๋ยวผมไปญี่ปุ่นให้ดู ถ้าสมมติดูแล้วอยากไป500ไปญี่ปุ่นนะ
สมาธิสมาธิ
สมาธิมีสมาธิไงเฮ้ ญี่ปุ่นไปญี่ปุ่น ไปได้จริงปะเนี่ยลืมไปญี่ปุ่นนะไปนะ
เด็ก
เอ้ย
ไอเอกไม่ไปไหน ไอเอกไม่ไปไหน
ไม่อยู่นี่มันไปทะลุมิติ
ยอดพานุ ยอดเลยวิ่งโคตรเร็ว
อะไร
ที่การทำงานเขานี่วิ่งมาแอบตรงนี้พี่
ตัดต่อ
แล้วก็วิ่งไปเลย
ตัดต่อ
เอ้าเอก
อัง อันนี้หาตังค์ได้ปะเนี่ย
ไม่ได้หาการกุศล
ไม่ผมจะโทรแจ้ง ICT
อันนี้บอก500 บาท
อ๋อแสดงว่าเมื่อกี้พี่วิ่งไปใช่ไหม
ในคลิปเนี่ย
อังอังอัง โดเดวดาชิกิ
เอาตังค์คืนคนอื่นไปให้หมดเลย
โดละเอมอ
เอาตังค์คืนคนอื่นไป
ชาให้ทั่ว
อยากไปไหมเดี๋ยวหนูสอนว่าไปยังไงหนูเห็นทุกอย่างก่อนอื่นปิดประตูแบบนี้พี่ต้นนั่งอยู่ตรงนั้นใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเราก็จะเปิดประตูไป เปิดประตูไปพอเปิดปุ๊บวิ่งไปทางนี้พี่มาตรงนี้ก่อนแล้วก็หลบหลบก้มก้มก้มแล้วก็เรียกพี่ต้นมาดูประตูพอพี่ต้นแบบเฮ้ยหายไปไหนวะก็ อย่างนี้เลยพี่ แล้วก็มีเตรียมฟางเตรียมพบอยู่ข้างหน้าเนี่ย เต็มเลยเนี่ยพี่ทำอะไรอ่ะทุกคนอย่าไปทำตามนะคะอย่าลืม subscribe Epic Time นะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย